ชื่อนายชนินทร์ ลัดดาอ่อน
ผม
เรียนครั้งแรกกับลุงเนกับพ่อสองคนเขาสอนอยู่ด้วยกันเรียนของใหญ่ เริ่มต้นในสาธุการ
อ๋อ ครับ
ตั้งแต่ป.4 ประมาณป.4
ครับ
ก็จนมาจบ เรียนมาเรื่อยจนมา พอเรียนจบม.3 ก็ ย้ายมาเรียนในอยุธยามาเรียนช่างกล
อืม
พอเรียนช่างกลก็เลิกไปเลย เลิกดนตรีไทยไปประมาณ5 ปี พอจบแล้วพอเรียนจบก็กลับไปอยู่บ้านก็ไปฝึกใหม่ไปเริ่มต้นฝึกใหม่
อืม
ก็เลยจนมาถึงปัจจุบันนี้เนี่ย
เรามา เรียนดนตรีต่อได้ยังไงพอจบจากนี้
พอเรียนจบช่างกลแล้วก็ไม่ได้ทำงานก็กลับไปอยู่บ้านก่อนตอนนั้นไม่มีงานทำก็เวลาที่บ้านมีงานอะไรก็เรา ไปตีด้วยอ่ะ แต่นี่จะไปมันไม่ได้เพลงก็เริ่มต่อใหม่พันใหม่ฝึกใหม่กัน อยู่มาตั้งแต่สมัยพี่ถินวงเชื้อไปอยู่ใหม่ๆกฐินวงเชื้อไปอยู่ใหม่จะเริ่มหัดตั้งแต่ตรงนั้น ดีมา เราก็ ตั้งแต่นั้นมาก็ ไม่ได้หยุด ก็ ฝึกมาเรื่อย
เรามาเข้ากทมปีไหนนะครับ
ปี33มาสอบก็เปิดสอบพอดี
รุ่นใครบ้าง
รุ่นผมก็มีลุงสวง
อืม
สุภกิจ นิรันดร์ เจี๊ยบก็ชื่ออะไร
สุรพงษ์
สุรพงษ์สุรพงษ์แล้วก็ผม5 คน
อืม
5 มหา
อืม อืม แต่ทีนี้อยากให้เล่าประวัติทางบ้านนะครับผมดนตรี วงปี่พาทย์สอนรัตดาอ่อนนะครับว่า
มันมา
เอาที่เท่าที่ เล่าได้จำได้ รุ่นปู่ครับว่า
ตั้งแต่รุ่นปู่แล้วนะตั้งรุ่นปู่ปู่ชื่อปู่ คลาม และดาว ก็เป็นมาตั้งแต่รุ่นนั้นแหละก็สืบเชื้อสายมาแล้วก็ พี่น้องพ่อก็มี4 คน มีสนิทเสน่ห์ เสนียมแล้วก็พ่อเป็นคนสุดท้ายเสนอ ก็ลุงนิดก็ได้เข้ามาอยู่กรุงเทพกับครูองค์การกิจชื่นก็ครูองค์การกิจชื่นไหว้ปากในบ้านครูหลวงประดิษฐ์ อยู่ได้ปีกว่าลุงนิดก็บอกว่าคนเยอะไม่ชอบ ก็มาอยู่บ้านครูองค์การเฉยๆไม่ได้ไปบ้าน ตอนหลังก็กลับไปอยู่บ้านก็ไปทำงานกรมชลลุงนิดนะก็ ไปอยู่กรมชลก็ได้เพลงเก่าในเรือ ต่อในเรือพายเรือดูดฝิ่นกัน กับลูกศิษย์กูกล้าม เป็นเพลงที่ ต่อทั้งแถวแหละ ก็มา ก็สืบมาถึงทุกวันนี้อยู่กับพี่น้อยพี่น้อยได้อยู่พี่น้อยศักดิ์ชัยนะ พ่อก็ ลูกศิษย์ครูสอนพี่ชายนะคนก็ครูสอนเคยไปไหว้ครูที่บ้าน ตอนพี่ชายมีปัญหาทางบ้านทะเลาะกับพ่อก็มาอยู่กับครูสอนพี่น้อยมาไหว้ครูสอนมาอยู่บ้านครูสอนเลย
พ่อชื่ออะไรนะ
เสนอลัดดาว
อ๋อ
ก็ พี่น้อยกับพี่ชาย ก็ฝากไว้กับครูสอนต่อคล้องต่ออะไรจนจบหมดแล้วผมลงรางวัลอะไรจบหมดครูสอนบอกเอ็งเข้ากรมได้แล้วแต่พี่ชายเขาก็ไม่ได้เข้าไปสอบบรรจุครูได้พอดี ก็เลยไปเป็นครูอยู่ ก็ไปหลายจังหวัดย้ายไปแต่ไปสุดท้ายนี่คืออยู่น่านจังหวัดน่าน น้องสาวนิสาก็อยู่ที่กรมศิลป์เป็นนักร้อง พี่ชายคนโตพี่น้อยก็อยู่ที่กรมศิลป์ก็ได้เป็นหัวหน้าแผนกเหมือนกัน พี่น้อยก็คนละนาด สมัยก่อนเดี๋ยวนี้แกตีไม่ไหวแล้วล่ะ มันต้องดูในหนังสือเล่มนั้นเดี๋ยวผมเอามาให้ทีนะ
ครับ แล้วไอประวัติการประชันคร่าวๆนะฮะที่บ้าน
เอาที่ผมจำความได้นะ
อ่าครับครับ
กาดุยปณีตในสองหน มันเลยมาชันกันที่วัดโพ
รุ่นใครตีนาใช่ไหม
รุ่นนั้นพี่ถินตีไอ้รุ่นครั้งแรกเลยพี่น้อยศักดิ์ชัยตีกับ เจี๊ยบ สืบสุดดุยปณีตตีกับเจี๊ยบ ตี พอครั้งที่สองมาพี่ถินกับติ๊ก เพราะผู้ใหญ่พี่ปื๊ดก็ไม่ตีพี่ปื๊ดก็วงกลางวันแรก ครั้งแรกพี่ปื๊ดไปทำโขนอยู่ข้างล่าง ก็ปล่อยให้เด็กตีกันพอถึงดึกพี่ปื๊ดก็มาเป็นวงกลางมาตีเพลงลา เพลงเลิกเอาเครื่องไทยมาพอโขนเลิกก็มาตั้งกลางศาลาตีเพลงเลิกเพลงลา ก็ตีจะเป็นเพื่อนกันประชันกันจนเป็นเพื่อนกันกับวิยปณีตเนี่ยนะ เพราะพี่หมัดเขาก็เป็นเพื่อนกับพ่อเราอยู่กับพ่อเหนืออยู่แล้ว ทางเราก็มีขนมไปเป็นหลัก ครั้งแรกลุงอิ่งไปเป่าปี ลุงอิ่งทหารเรือ พอไปครั้งหลังที่ไปจากรู้จักจากกับลุงสวงในประชันสามวงที่ เขาเรียกอะไรบางโศกไปทางนู้นไปทางโคราช แต่ที่จะปลุกก็ประชันนะสามวงวิยปณีตพอเสรีหวังได้ทำเป็นคนจัดก็เจอกทม กรมศิลป์ ประชันหลายครั้งจำไม่ค่อยได้แล้วก็มีเจ้าปุกก็เจอสามวงปทุมวงหนึ่งกทมวงหนึ่ง แล้วก็ลัดดาอ่อนวง ที่สมุทรปราการนั่นแหละ
แล้วมีการตัดสินมีอะไรนะหรือไม่ได้
ไม่มีตัดสิน
อ๋อก็ถือ
ไม่มีตัดสิน ก็มันคนละหน้าที่บ้านมันไม่ค่อยขาด จะมีเสริมมาตลอดก็เราก็ไม่รู้ว่ามันเป็นเพราะเหตุอะไรเหมือนกันนะแต่ละคนมันก็เก่งๆกันทั้งนั้นหัวดีกันทั้งนั้นคนละหน้า
อ่ะรุ่นพอรุ่นพ่อแล้วมีรุ่นใครต่อ
รุ่นพ่อก็มารุ่นเนี่ย
น้อย
พี่น้อย
คุณน้อย
หมดพี่น้อยมาก็รุ่นผมวิระ
อืม
พอหมด รุ่นผมมาก็เกียงไกร เกียงไกรก็ยังรุ่นแต่เขาเสียชีวิตก่อนก็มาโก้ โก้ก็ตีดีใช้ได้ หัวดี ก็ยังอยู่ที่วงก็ยังอยู่ลูกศิษย์ก็ยังอยู่กันอยู่เยอะ แต่ว่ามันก็ไปสอนที่อื่นกันเยอะแล้วเดี๋ยวนี้มาอยู่สุพรรณมั่งอยู่นู่น อยู่หลายที่
อืม
ตอนนี้ก็ปั้นเด็กไว้คนก็ชื่อจีน ชื่อจีนก็ได้ ประกวดได้ที่หนึ่ง เหรียญทองเมื่อเร็วๆเนี้ยระนาดเพลงสุดสงวน ตอนนี้ก็ไปเป็นคนระนาดอยู่วัดส้มเกี้ยงปลายบาง
อ๋อแล้วเพลงที่บ้านตอนนี้ที่ทำไว้ที่เคยมีแต่งไว้ครับ
ก็มีพ่อเหนือแต่งไว้เขาก็ได้ รับแรงบันดาลใจจากครูสนมครูพินิจดาแสงสุวรรณเนี่ยบอกก็มาก่อนมาเข้ากรุงเทพต้องไปนอนด้วยกันคุยกันเนี่ยเขาก็เลยแนะวิธีแต่งเป็นยังไงยังไง ก็มีแต่งเพลงผมลง กาญจนาหรือผมลงอะไรเนี่ยผมยังจำไม่ได้ต้องดูในนั้นแล้วก็เพลงขวัญอีสานเถา เอาเพลงสองชั้นของครูพินิจไปขยาย
เอา เอาดิ
สองเพลง
เออเออทั้งหมดทั้งหมดเลยอ่ะ
แต่เดี่ยวเนี่ยครูสนิทก็เขาก็ทำไว้แต่ว่ามัน
เออมีเลี้ยงเบียร์สองขวดเลี้ยงเบียร์สองขวด
อยู่ในลีนใหญ่แล้วมันหายหมด
โอเค
จำไม่ได้ว่าไปอยู่ไหนหมดก็ยังอยู่เทพบรรทมอยู่อีกเพลง ที่ลุงเด่นตีว่าที่ยังอยู่ใน YouTube นะ ครับ
แล้วตอนนี้เครื่องที่บ้านใครดูแลเนี่ย
ก็แฟนใหม่พ่อ
อืม
แฟนพ่อแม่เสียพ่อก็ได้แฟนใหม่ก็มี ลูกสาวคนหนึ่งเรียนอยู่นาฏศิลป์อ่างทอง เรียนลำอยู่ ก็ อยู่ปีหนึ่งแล้วล่ะก็เขาก็เลยยกให้เขาดูแลไปเพราะเราไม่มีโอกาสได้ไปแล้ว นอกจากมีงานญาติพี่น้องกันทีก็ถึงได้ไปช่วย เราไม่ได้ไปบรรเลงไม่ได้ไปอะไรหยุดไปแล้ว
ทีนี้มีอะไรจะฝากกับ น้องๆรุ่นหลังบ้างว่าปี่พาทย์ อ่า ที่วงที่สืบทอดนะครับ
ก็ ขยันต่อเพลงแค่นั้นอย่าไปนั่นมันอย่าไป อย่าไปกินเหล้าเยอะ เพราะกินเหล้ากันแล้วเสียหมดเนี่ยยันลูกชายตีกันแย่เลยพอกินเหล้าไว้ เพราะผมผ่านมาเยอะเลยมันกินแล้วมันเสีย แต่เพลงเนี่ยต่อไว้เยอะไม่ต้องไปเก่งก็ได้ขอให้ได้เพลงเยอะ พอแล้วไม่ต้องไปเก่งระดับนู้นอันนี้แต่ขอให้ขยันได้เพลงแค่นั้นเนี่ย เพราะครูพินิจเขาเคยบอกกับผมว่าไม่ต้องเก่ง ให้ขยันให้มีเพลงเยอะเป็นครูคนได้ แต่เก่งแล้วไม่ได้เพลงไม่ได้อะไรเลยเนี่ยแต่เก่งจังแต่ได้จะตีตามเขาอย่างนี้ก็เป็นครูคนไม่ได้ไปต่อเพลงคนอื่นไม่ได้ อันนี้นี่ครูพินิจบอกมาสอนผมมานะ ว่า เพลงต่อไว้เยอะๆเก็บไว้เก็บไว้เนี่ยเราเป็นครูคนได้ต่อไป แต่ถ้าเราเก่งมีฝีมือมีอะไรแต่เพลงไม่ได้อย่างเงี้ย มันก็ไม่ได้เป็นครูคนไม่ได้ หาคนอื่นก็พึ่งไม่ได้ ก็แค่นี้แหละครูก็บอกว่าแค่นี้ เดี๋ยวรายละเอียดจะเขียนหาเอาหนังสือมาให้บอกนิสา